มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ ณ บ้านเลขที่ 91 หมู่ 8 ตำบลน้ำคำ อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัย เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อน โดยมีนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน ให้แก่นายสายันโคสาราช อายุ 61 ปี ประกอบอาชีพทำนา ซึ่งบ้านที่อยู่อาศัยเลขที่ดังกล่าวประสบอัคคีภัย เมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 2567 ได้รับความเสียหายทั้งหลัง ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ และไม่มีผู้เสียชีวิต การได้รับสิ่งของพระราชทานยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ทั้งนี้หน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ อาทิ สำนักงานเหล่ากาชาด ชมรมแม่บ้านมหาดไทย สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ชมรมนุ่งผ้าไทยใส่บาตร ที่ว่าการอำเภอเมืองศรีสะเกษ ตลอดจนชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ได้มอบเงินและสิ่งของที่จำเป็น ให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัย เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนด้วย